งานเป็น
สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สาวกอบ หยุดขายลอตเตอรี่หนึ่งวัน วันนี้เป็นเป็นวันที่เก้าเดือนสิบสอง เดือนธันวาคมนะพี่น้องค่ะ สาวกอบ กอของน้ำกับบ่าวเค ย่านเขาเจ้ามาจอบเบิงสาวกอบว่าที่ตกใจ มาพออนาคอนดาตัวใหญ่ที่ตกใจได้อพี่น้อง ก็เลยเป็นห่วงเจ้าของเลยค่ะเป็นห่วงผู้ที่มาจอบเบิงเอาค่ะ สาวกอบกับเฮ็ดว่าเป็นอะค่ะเป็นกรรมกรเดปูนเดเนี่ยให้บ่าวเค นั่นแหละไปบ่เธอ ก็ขึ้นอีกจักสองก้อนพี่น้องเพราะมันถ่วมหัวเพราะมันนี่จักหน่อย
ค้อนเนี่ย
ไปเอาค้อนมาให้เขาก่อน เอาเถอะตอกลงแล้วบอก ตอกแล้วเออ เอาแล้วโอเค นะคะ เฮียนหลังนี้สาวกอบมาเซาทีหมื่นหาปีละหมื่นหาแล้วพี่น้อง แล้วก็ก่อเองเฮ็ดเองกับอันสามีครอบครัวพาแซ่บเพิ่นมาเฮ็ดซอยเนาะค่ะ บัดนี้มันหม้องใดบ่นี้เราก็ต่อเติมไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องค่ะ ต่อเติมไปเรื่อยๆจ้างสร้างมันก็สิแพงเนาะค่ะ เดี๋ยวปะ มันเธอมันเอียงปะ อืม ต่อปอกๆลงนิดนึง โอเค จังหวะบ่แล้วดอก
พอดี
ปูนสาวกอบก็ซื้อเป็นปูนสำเร็จรูปมาเลยได้อค่ะพี่น้องกระสอบละแปดสิบบาทครับไซส์กับปูนผสมเรียบร้อย อ๋อผสมเทน้ำใส่กับคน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 
สมน้ำ
ก็ขึ้นค่ะ ซ่อมแซมห้องน้ำ อาเทียกลับบ้านไปเที่ยวปีมงปีใหม่อาเทียไปหันไปหนีเนาะเป็นห่วงบ้าน ผู้ใดว่างกับมาให้กำลังใจมาซอยสาวกอบนั่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
มาซอยก่อ
มาซอยกอแน่ สาวกอบกับบาเคกับเฮ็ดว่าเป็นหนอเฮ็ดเป็นงูงูปลาปลาเอาแค่อยู่ได้เนาะค่ะเพอทีนี่มันก็เป็นทีของเจ้าของ เพราะมาเซาฮะที่สาวกอบไปถึงรางวัลที่หนึ่งงวดนี้สิบสองล้านกอบก็สิกลับไปอยู่บ้านก็สิเฮียนหลังนี้ก็สิบริจาคคนบ่มีเงินเพิ่นมาอยู่ต่อ
บริจาค งามหลาย
เอา ก็แม่นตัวเธอเธอถือสิบสองล้านแล้วเธอสิอยู่ต่อเธอก็อยู่ไปบะฉันไปผู้เดียวก็ได้
งามหลาย
เอาละ
อ๋อสูตรแล้ว
สุดใส่เธอ ปาดตัวตัวมันต้องว่าหลุดเธอก็ปาดเธอเอาขีดเออ มันต้องว่าหลุดลง แต่มันก็เดี๋ยวเธอมันเอียงปะ
เอียง
แต่เบิ้งให้เราเบิ้ง อันข้างบนน่ะตอกเข้ามา ต่อเดมือไปข้างนอกก็ต่อข้างบนเข้ามานิดนึงโอเคพอพอ โอเคพอละ อะไรเขาเห็ดได้เขาก็เห็ดเออน้อง เศรษฐกิจตอนนี้แห้งจำแย่ โควิดโคหยังกันมาอีกรอบนึงแล้ว
ไปเรียนมาจากฟังพุ่นก็ได้ เรียนมาฟังพุ่นก็ได้
บอ นะ
อืม รายการ รายการที่ซี
หมองใดมีงานก่อสร้างงานกรรมกรก็ติดต่อติดต่อมาได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ
พุ่นน่ะ ไปเฮ็ดหยัง
เอาก็ไปยืนผสมปูนให้เด้ปูนเด้อิฐแบบที่ละเนาะพี่น้องเนาะ มือละสามร้อยมือละสองร้อยหรือว่ามือละกลมหนึ่งเมาหนึ่งก็ว่ากันไป
พุ่นน่ะ
น้ำชาวันละหนึ่งกลม
ค่าแรงบ่
เออ แรงขัดแรง เอ๊ะเห็นเฮียอะไรเธอ
มันอยากกินต่อนี่
อยากกินทอดก็ออกเอง ตอนนี้คือห้างกันครับ บัดนี้อันข้างบนนี่เธอสิขึ้นแบบได้ลักษณะเนี่ยฉันว่า
หืม
ถ้ากอมาหอดซื้อนี่เรามันก็ว่าใช่ปัญหาแล้วเด้เนี่ยแต่มองนี่ติ
ซ้ำนี่ก็พอแล้ว ก้อนนี่
เดี๋ยวมองหันเขาสิขึ้นเองดอกมันสูงเด้อ
มันสูงเกิน
เออไปย้ายไปฟังพุ่นเดี๋ยวย้ายไปห้องน้ำอีกฟังพุ่นอีกก่อนนะพี่น้องเขาต้องไล่มาถ้าพุ่นแล้วก็รอให้มันแห้งจักหน่อยแล้วเขาจังสิมานี่แล้วค่ะ
กด